จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เงียบบ่มีคนจักคนแม่ดาหันซ้ายหันขวาบ่เห็นไผก็เลยร้องเพลงเด้อพี่น้อง <laughs> คักอีหลี พู้นย่างลงมาแต่เทิงภูเขาพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงหลังเขา มื้อนี้สิพาเข้าในเมืองพี่น้อง มันบ่มีคนก็เลยร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง พู้นล่ะ พู้นแม่ดาก็ย่างลงมาแต่เทิงหลังเขาพู้นล่ะพู้นพี่น้องเขา หน่วยพู้นล่ะพู้น บัดนี้ก็สิมาขึ้นรถไฟพู้น พู้นทางรถไฟพี่น้อง พู้นทางรถไฟสิไปทำงาน มื้อนี้สิไปล้างส้วม หัวซักหัวขวมล้างส้วมผู้เดียวงอกๆล่ะพี่น้อง พู้นรถไฟ ทางรถไฟ ไปพี่น้องเรา มื้อนี้แม่ดาสิพาเข้าในเมืองเด้ มื้อนี้สิพาเป็นเด็กเมืองเด้ ไปทำงานรับจ็อบพอได้ซื้ออาหารไทยกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปไปท่ารถก่อน มาแล้ว มาแล้วพี่น้องรถ ไปพี่น้องรถมาแล้ว พี่น้อง ทำความสะอาดแล้ว ก็มาร้านอาหารไทยพี่น้อง เอ๊ะมื้อนี้มีอาหารเพียบเลย พุ่นน่ะ สตอบักเขือ ผักอีเลิศใบเตยผักบุ้งสะเดา อันนี้ก็เป็น บักหุ่งพริก โอ้ยพี่น้องเอ้ย อีกนี่ดูใหม่ค่ะ นี่ว่าผักบุ้ง สะเดา ผักขา เป็นผักอีตู่ ใบเตย กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ได้เห็ดเข็มทอง ได้อาหารไทย ไปรับจ้างทำความสะอาดรับจ็อบทำความสะอาดมาได้มื้อนี้กะ บ่พอค่าอาหารซ้ำดอกพี่น้อง มันแพงแพงอาหารไทยนะพี่น้องแต่มันก็ยากเนาะ นี่แหละพี่น้อง พันหนึ่งพันเก้าสิบ โคโรนาโคโรนา เงินเช็ค เงินไทยเฮาก็สิประมาณพัน สามพันสี่พู้นล่ะพี่น้องแต่นายคักเนาะ เอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า ช่องแม่ไอด้าพากินพาเที่ยว หลังจากไปรับจ็อบมาแล้วพี่น้องทำความสะอาด ได้เงินมาห้าร้อยหกร้อยคนน่ะ แต่ว่าซื้อของไปเบิดพันกว่าพี่น้อง ไปแวะร้านอาหารไทยได้ปลาร้า น้ำปลาร้าสองขวด ขวดละร้อยหกสิบ ร้อยหก ร้อยหกสิบเช็คคราวเลยพี่น้อง แพง เกือบขวดละสองร้อยกว่าบาท เห็ดเข็มทอง ผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็กวางตุ้งไต้หวัน แม่นเขาเอิ้นจั่งซี้บ่บุ <laughs> บักหุ่งพี่น้อง หน่วยสามร้อยสี่ร้อยบ้านเราล่ะ มันยากเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดได้ แล้วก็ได้ผักสะเดา ผักสะเดาสองห่อ บักพริก แค่เนี้ยพี่น้อง พันเก้าสิบ เช็คคราว ประมาณพันสามพันสี่บ้านเรา เฮ็ดงานไปรับจ้างมื้อนี้ได้แค่ได้หกร้อยเจ็ดร้อยก็บ่พอจ่ายดอกพี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ มันขาดบ่ได้ ไปรับจ้าง รับจ็อบทำความสะอาดก็พอได้ซื้ออาหารไทยกินพี่น้อง น้ำพริก น้ำปลา ผงชูรสเนาะ แม่ดาก็ฝากไปแค่นี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ หิวข้าวไปหากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัยทุกๆคน ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย